วันจูจีเจ๊
มาแล้วเตือนมาแล้ว
ยิ้มยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม ไหน นี่นะ ยิ้มก่อนยิ้มยังไง
บรรยากาศบอสอัดคลิปนะครับผมอัดคลิปขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณแม่แม่บ้านฮักครับผม เก็บเลยป่ะครับผม ไปหน่อยเดี๋ยวจะได้เก็บกัน
แม่จะมีงานแล้ว
อ๋อ
โอ้ยกินอะไรวะจับ
ที่หลัง
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนหนึ่ง ไม่ได้ห่าวว่าถ้าจะเสีย ให้ตายไหม
มีตัววันนี้แหละ
จ้ะ
น้องนกน้องยูกินะคะบ้านฮักเอ็มวายทุกท่านเลยแล้วก็ต้องกราบขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงบัตรละหนึ่งร้อยบาทที่พี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาบางคนไม่มีมาลัยแต่ไม่เป็นไรแค่คนละหนึ่งบาทคนละหนึ่งใบก็ถือว่าเป็นของขวัญให้กับแพรวพราวแล้วในค่ำคืนนี้ในวันเกิดปีนี้ด้วยนะคะหนึ่งพันหนึ่งหมื่นสองพันท่านวันนี้อบอุ่นมากมายค่ะ แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณนะคะทีม อาจารย์นักดนตรีนะคะทุกท่านเลยนะคะที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยทีมแดนเซอร์นักร้อง costume นะที่ให้ความรักความแพงในวันนี้นะคะร่วมด้วยช่วยกันเนาะบางแสงทองฟินแลนด์บริษัททุกคนนะแล้วก็ทีมกล้องเป่าภูไทยสตูดิโอแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะ โอ้คุณลาพี่น้องคะเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกใครอยากเข้ากลุ่มห้าสิบแปดซื้อบัตรจองตั๋วได้แล้วนะคะเอาเป็นวันพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวพี่จะไปรอดนะเดี๋ยวเราจะไป on tour วันที่เก้าที่มาบตาพรระยองด้วยกันนะคะซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยโอนและที่สลิปไปได้เลยขอบคุณมาไล่ทุกบาททุกสตางค์เค้กทุกก้อนของขวัญทุกชิ้นที่มอบให้คุณแม่จะถ่ายคลิปนะต่างหากลง YouTube นะเพื่อแม่แม่ท่านใดอาจจะพอเห็นว่าไม่เห็นเอ่ยชื่อในคืนนี้เลยเนาะมันหลายอย่างเดี๋ยวคุณแม่จะอัดคลิปนะคะลงเพจให้อีกทีนะคะขอบคุณพี่น้องสุขุสุขวัฒน์ค่ะยาเจ็บยาจนโชคดีที่ใช่พรใดที่เลิศพรใดที่ประเสริฐที่พี่น้องอวยพรแพร่เราในมือนี้ขอให้กลับขึ้นไปหาพี่น้องเบิร์สุขุสุขคนขอให้รวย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 เฮงเฮงทุกทุกคนบ้านแต่ทองฟินแลนด์จงเจริญ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับผมหลังจากจบไลฟ์สดนะครับ ก็จัดเตรียมช่อดอกไม้แล้วก็ แบรนด์นะครับ เพื่อจะถ่ายรูปครับพี่น้องครับผม ถ่ายภาพบรรยากาศเบื้องหลังครับผม วันนี้เข่าพี่น้องเข่าทอดของครูอาร์มนะครับครูอาร์มทอดมาให้ทีมงานนะครับผม อร่อยมากนะครับ อร่อยมาก ตั้งหน่อยกินมาซองแล้ว พี่นกพงศกรกำลังเดินทางกลับบ้านพี่น้อง นกพงศกรกับน้องดูกิกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับผม นะครับปลอดภัยครับนะครับปลอดภัยครับ
มามาแม่เอาให้มา มาแม่เอาให้เร็ว
เดินทางปลอดภัยครับผมครับผมเดินทางปลอดภัยครับ เดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้อง เก็บเวทีพี่น้อง แซ่บ เบอร์สามอันล่ะ อิ่มเขาดิ ร้านก๋วยเตี๋ยวของเรายังเหลือนะครับผมรอบดึกเขาก็เตี๋ยวรอบดึกมันก็ก๋วยเตี๋ยวไม่ตอมครับผมก็เตี๋ยวไม่ตอมเบิ้ลระบอกเบิ้ลระบอก สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวไม่ตอมแซ่บแซ่บพี่น้องเกียงตับ
เอาไปแล้ว
คนลิ้น ก๋วยเตี๋ยวแม่ต้อมอร่อยมากนะครับ พี่หญิงนะครับเป็นคนทำวันนี้
โอ้ยเดี๋ยวได้ลูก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  ได้เห็นลูกไง
คือหมาแพรกำลังเก็บนะครับกำลังเก็บของ เปิดไฟนะอาจารย์อาจารย์เปิดไฟนะครับ เปิดไฟให้หน่อย อาจารย์ครับเปิดไฟให้แหน่ไฟมันมืด สิบมือได้ได้พี่น้องเด้ออาจารย์ คอนไว้คนดับไฟก่อนแล้ว
ไม่ได้เสียใจชุดแม่ชุดแม่นะ แม่เห็นกล่องอะไรใครตัวดูเขาอยู่โต๊ะของใครนะ
เออมาแล้วไฟมาแล้ว
เจ๊เจ๊ ของใคร มีกระเป๋าแล้วก็มีอะไร แล้วก็จะมี
มึงมาเล่าบอกเออ ว่าคนไหนปรุงมาไหนก็สวย
ไม่เปลี่ยนแม่ อะไรคุณมาก
บากำลัง อัด YouTube พี่น้อง อัด YouTube ขอบคุณแม่แม่บ้านฮักทุกบ้านนะครับผมที่ส่งมอบอะไรให้ครับพี่น้อง
เอาพี่ตีรถแน่น
ครับพี่น้อง
ส้มปีกนะ ไม่ได้นอนโรงพยาบาลไม่ซื้อได้บ้าน
พิตตี้รถพิตตี้รถ
เรื่องมาบาดาเขาสตาร์ทรถก็แลนหนีมาสั่นแลนหนีตอนนั้นพุ่งมาหันพอได้นอนโรงพยาบาลซื้อได้
<laughs>
ไปเลยเลยเนี่ย
ไปไปไป แล่นหันไปหันก็มีจีเก้าย่าเขาตันพุ่งตำ
ครับพี่น้องมันนี่สั้นนะเพื่อนกันที่ขอจบคลิป กินอะไรเนี่ยแซ่บๆก็ที่ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้กันพี่น้องพบกับคลิปหน้าช่วงนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีมีชัยและร่ำรวยสวัสดีครับ